นี่ครับ เนื่องจากสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เลยมา Review Jelly ต่างๆ
ใหม่
ของน้องเจได
มีสองคลิป
สองคลิป
อีกคลิปหนึ่งไปดูไป
<laughs> มีการไล่เพื่อนไปดูอีกคลิปหนึ่งครับ
อืม อันนี้สตรอเบอรี่
นี่สตรอเบอรี่ครับ และอะไรครับ
ขอสับปะรด
สับปะรดครับ
สับปะรดต้องเป็นสีขาว
มันเยอะไปไหมครับ
ๆขาวๆนี่
นี่ครับ
นี่คือสับปะรด
อันนี้คือสับปะรดนะครับ และอันนี้นะครับ
ได้ดูเหมือนกัน
ฉันคือแอปเปิ้ลมะละกอ เอ้ย
ฉันคือบลูเบอร์รี่
<laughs> แอปเปิ้ลมะนาว
ฉันคือบลูเบอร์รี่สีแดง
นายของฉันรักฉันมาก เขาไม่เคยกินฉันเลย แต่ฉันกินหมดอะงอมงอมงอมอืมอืมอร่อย รสชาติผสมกันก็อร่อยนะ
อันนี้จะเป็นมะนาวแน่นอนเลย
ลองดูนะครับ
ผสมผสมน้ำตาลเข้าไป
อืม ลองทานด้วยครับว่ารสชาติเป็นยังไง เพื่อนๆจะได้ไปหาซื้อมาทานกันบ้างจริงๆเพื่อนๆบอกว่า
ก็เซเว่นไง
<laughs> แต่เพื่อนๆบอกว่า โอ๊ย ระดับนี้แล้วเจลลี่พวกนี้ผ่านฉันมาหมดแล้ว ฉันกินด้วยความอร่อยอร่อยมาตั้งนานแล้ว อืมเจลลี่แบร์นี่อร่อยไม่เคยเปลี่ยน
ที่เหลืองอ่ะคือรสอะไรอ่ะ
อือ
ออกหวานหวาน
พายแอปเปิลหรือเปล่า
หวานหวานอ่ะ
สับปะรด แต่ที่นิยมคือนี่ครับ เจลลี่โคคาโคล่า
เฮ้ยแต่ไม่รู้จริงสีเหลือง
มากินกัน
มันดูหวานหวานอ่ะ
อื
ลองกินด้วย
ม
อืม
อืมเป็นไงบ้างครับ
โอ้ย
อร่อยมากโคคาโคล่า เจลลี่ เป็นเจลลี่ก็อร่อย มีเจลลี่หนอนครับ ลองเจลลี่หนอนดูหน่อยได้ไหมครับ อยากรู้ครับ อือหือแซ่บ
อุ้ยเปรี้ยว เปรี้ยวไอ้นี่ยังไม่จบเลย
<laughs> อ้าวเหรออ้าวอ้าวหนอนหนอนนี่จะเปรี้ยวไหมครับ เป็นเป็นเป็น
ทำใจนะ สาม หนึ่ง
เป็นไงบ้างครับ โอเคไหมครับ
หวานหวาน แล้วก็เปรี้ยว
อืม เปรี้ยวนิดๆเนาะแสดงว่านี่โอเค ไม่เปรี้ยวมากใช่ไหม
เปรี้ยวมากเลยแต่หวานหวานนิดนิด
อ่ะ อ๋อ เปรี้ยวมากแต่ก็หวานๆนิดๆด้วย อือหือนี่คือการบอกรสชาติเจลลี่ของน้องเจไดนะครับ
ส่วนไอ้นี่
เพื่อนๆไปหาซื้อมาได้แล้วครับ
ส่วนไอ้นี่ช่างมัน
อุ๊ย ตึ้งตึ้งตึ้งอันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ เป็นเจลลี่ที่เหนียว <laughs> ให้เหนียวและติดฟันมาก ขอบอก โอเค งั้นจบคลิปวันนี้เท่านี้เนาะ ไว้เจอเพื่อนๆทีหลัง ตอนนี้เราได้ไปเที่ยวกันบ้างแล้วเนาะ โอเคไอ้ยา